สวัสดีครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสอนวิธีการลงรูปหน้าแชท XAT นะครับผมกับ Nest Chaizeii Radio นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เตรียมไฟล์รูปที่เราต้องการจะลงนะครับผมเป็นไฟล์นามสกุลอะไรก็ได้นะครับผมได้ทุกนามสกุลนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดหน้าเว็บขึ้นมานะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Upload Image นะครับผมแล้วก็เลือกไฟล์นะครับผมที่เราเตรียมไว้แล้ว หลังจากนั้นกดอัปโหลดไฟล์นะครับผมเรากด แล้วเราก็จะได้ลิงก์ ยู อาร์ แอล ของรูปขึ้นมานะครับผมที่เป็นสีเทาๆแล้วนะจากนั้นก็คลุมแล้วกด Copy เลยนะครับผมคัดลอกนะครับ แล้วก็ปิดไปแล้วก็มาใส่ ที่กดคลิกที่ชื่อของเรานะครับผมแล้วก็ ใส่ที่ช่องที่สองนะครับผม paste ใส่เข้าไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็กดตกลง แล้วก็ลอง test ดูนะครับ จะ test กับเพื่อนหรือว่าจะ test ที่หน้าบอร์ดแชทก็ได้นะครับผม แล้วก็ลอง test ดูนะครับผม เห็นไหมครับ หลังจากนั้นรูปก็จะขึ้นทันทีนะครับผม หลังจากนั้นก็ต้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็จบขั้นตอนวิธีการลงรูปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ